เออ สวัสดี แม่หลังจาก chapter ที่แล้วที่เจอไอ้เข้ไอ้ปริง ไอ้หมา แล้วก็ไอ้ปอ เรามาดูกันว่า chapter นี้เราจะเจออะไรกันบ้างดีกว่า chapter ที่แล้วที่พวกเราได้ขับเรือไปที่เหมืองเพื่อไปตามหาจวน ในขณะที่พวกเราก็เดินสำรวจในเมืองอยู่ตามปกติของพวกเราหาทางเข้าไปในเหมือง แต่อยู่ๆพวกเราก็ได้เจอกับบางอย่างที่น่าแปลกตาและคุ้นเคยในเวลาเดียวกัน
ทิ้งโซนไว้ไม่ได้ถ้าทิ้งโซนไว้เงินเดือนพวกกูจะเอาที่ไหนแจก
รู้เลยว่า โน้ตของจอห์นยังอยู่อยู่เลย
โอ้โห ว้าว
ใช่ครับสิ่งนี้ผมรู้สึกได้ว่ามันคุ้นตาผมมากๆ เหมือนผมเคยเห็นในหนังบางเรื่อง เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะทำให้สุภาพสตรีนั้นลำบากใจและร้องอยู่เรื่อย ไอตัวนี้ฮะ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกยังไง ผมขอเรียกว่า Squidward Man เข้าใจไหมฮะ Squidward Man Squidward เป็นปลาหมึกแล้วช่างมันเถอะแต่ก็ยังโชคดีของพวกผมที่
ตัวใหญ่
Squidward Man นั้นไม่ค่อยมีอันตรายมากเท่าไหร่
วิ่งตามมันวิ่งไล่วิ่งไล่
เขาจะมี pattern ของตัวเองที่เดินเดินไป แล้วก็สยายหนวดอันน่าพิศวงของเขา
อ่า
บ้านไม่เคยสอนการขึ้นบันไดอะเด็
โว้ โว้
แต่พวกผมก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ หลังจากนั้นพวกผมก็ได้สำรวจนอกเหมืองแถวๆนั้นหาเบาะแสที่จะไปในเหมืองให้ได้
พวกมึงลงได้ปะแล้วมีทางขึ้นเหรอ
จนกระทั่งพวกผมก็ได้พบกับประตูที่ปิดไว้อย่างหนาแน่น
ไอ้บัตรนำบัตรซ้ายนำขวา
โอ้ชีต
ไม่ มันเป็นแค่ไอ้นี่
ผม
มันเป็นแค่เบอร์เอง ตามมาอ่ะพี่
เออสักพักปุ้ง
ซึ่งมันเป็นทางเข้าเหมืองทางเดียวที่จะไปได้ พวกเราก็ต้องหาทางที่จะเปิดประตูนี้ให้ได้ จนพวกเราต้องย้อนกลับไปไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จะช่วยให้เราเปิดประตูนี้ได้ แล้วพวกเราก็ได้เจอกับรถไฟเล็กๆ เราก็เลยใช้รถไฟเล็กๆนั้นในการเปิดประตู ในที่สุดพวกเราก็หาทางเข้าเมืองได้ หลังจากที่พวกเรานั้นได้เข้าไปในเมืองแล้ว สิ่งแรกที่เราได้รู้นั่นก็คือในเมืองเป็นด่านใหม่ ซึ่งด่านใหม่แปลว่าอะไรฮะ ด่านใหม่เท่ากับเจอ
อะไรอะไรอะไรริเวอร์กดได้ ต้องลงไปข้างล่างเหรอ
monster อีกตัวแต่มันก็ไม่ได้ใช่ปัญหาอะไรของพวกเรา เพราะพวกเรานั้นได้ผ่านอุปสรรคหลายๆอย่างมาด้วยกันทั้ง
นี่น้ำมัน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 
สี่ คน ขอแค่มีกันและกัน พวกเราก็จะผ่านมันไปได้ แล้วพวกเราก็เดินสำรวจต่อไปเรื่อยๆ story ก็มาแบบปกติทุกอย่าง normal มาก
ตัวหรือเปล่าวะ
จนกระทั่งพวกเราเดินเดินอยู่แล้ว จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งส่องไฟและเดินมาทางเรา ซึ่งมันค่อนข้างน่าสงสัยและอันตราย
มาทางนี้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 กูซ้ายวิ่งคนเดียวอีกแล้ว
ด้วยความที่พวกเรานั้นผ่านอุปสรรคมาด้วยกันเยอะ
ใช้ไฟอย่าใช้ไฟ
พวกเราจึงรู้ด้วยสัญชาตญาณว่าไอ้หมอนี่มันไม่ธรรมดา พวกเราเลยวิ่งหนีก่อน แล้วด้วยความที่สัญชาตญาณอันสุดเยี่ยมของผมนั้นได้บอกว่าถ้าเราปิดไฟแล้วเราจะรอด
จับ glow stick ไว้จับ glow stick ไว้จับ glow stick ไว้จะได้รู้ว่าพวกมึงอยู่ไหน
ผมเลยแนะนำให้ทุกคนปิดไฟและแอบแต่หารู้หรือไม่ว่า
เฮ้ยมันตามมามันตามมามันตามมา
ใช่มันตามมานั่นแหละ
แอบไม่ได้
มานั่นแหละแอบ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  จะแอบได้ไหมว่ามันมีไฟ
นั่นแหละฮะ หลังจากนั้นพวกเราก็ถูกแยกกันหมด ทำไมกัน ทำไมฟ้าถึงได้ลิขิตให้พวกเราสี่คนแยกกันบ่อยจังเลย พวกเจ้าสี่คนไม่ควรอยู่ด้วยกัน ข้าจะจับพวกเจ้าแยกทั้งหมด ทำไม ทำไมท่านถึงได้ทำเช่นนี้กับพวกข้า แต่ก็ช่วยไม่ได้ฮะ แต่ถึงจะยังไงก็ตาม ไม่ว่าเราจะแยกกัน หรือเราจะอยู่ด้วยกัน ยังไงพวกเราทั้งทีมก็ไร้เทียมทาน มันมี Objective ให้พวกเราหาชิ้นส่วนให้ครบ หลังจากที่พวกเราแยกกัน พวกเราก็มีโอกาสได้มาเจอกันตั้งหลายรอบ จนกระทั่งผมคิดว่าการหาในเหมืองที่มืดสนิทแล้วแคบและทางมันเยอะขนาดนี้ อยู่กันเป็นกลุ่มและหาคงไม่ใช่เป็นวิธีที่ดี ผมเลยนำเสนอว่าเราแยกกันหามันจะเร็วกว่า พวกเราเลยได้ตกลงตัดสินใจแยกกันไปคนละทางฮะ
งั้นแปลว่าอย่างนี้กูว่าเราต้องกระจายกันว่ะ
มันหายากมากเลยเพราะว่าแบบมันเป็นไปได้ยากมากเลยที่เราจะกระจายกันเนี่ย
ตรง
ถ้าเจอไอ้เป้แล้วเราแยกสองสองกูว่าไปอย่างนะแต่แบบ สาม ไอเนี่ยกระจายเป็นหนึ่ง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 นี่มันยากว่ะเพื่อน
เครนก็ยังเจอแค่อันเดียวว่ะ
งั้นพวกมึงจะไปกันสองไหมเดี๋ยวกูวิ่งไปเลยแหละ
ไม่ไม่เป็นไรแยกกันเลย
กล้าเหรอ
แยกกันคนละทีละคนเลย
เอาดิ เราแยกก็แยกว่ะเพื่อน
ไป
เราไปทางนี้กัน
พอเราแยกไปคนละทางทุกคนต่างก็เจอความลำบากของตัวเอง แล้วก็เจอพี่ฮูฮาฮูฮาผมขอตั้งชื่อพี่คนนี้ว่าพี่ฮูฮาก็แล้วกันนะฮะพวกเราก็เจออุปสรรคของแต่ละคน แต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็หามันจนเจอ แล้วพวกเราก็ได้มาเจอกันอีกที
ได้แล้ว
โอ้แล้วกูใส่ฆ่าตัวตายตาม
กูมึงนั่งลงไปเลย
เออ
แล้วมันจะมีแบบว่ากำแพงกั้นไว้แบบนี้เว้ย
เออ
แบบกั้นไว้แบบนี้ใช่ไหม ผีแม่งไอ้เหี้ยเดินมาอย่างงี้
เออ โอ้ ไอ้
แล้วพวกเราก็ไปต่อในที่สุดพวกเราก็ได้พบสักที นั่นมันก็คือจวน แม่คิดว่าเป็นตำนานมาตั้งนานนะเนี่ย Legendary John ฮะ หลังจากนี้พวกเราก็ต้องแก้ puzzle เพื่อที่จะเปิดประตู หลังจากที่พวกเราทำทุกอย่างเสร็จหมด จอห์นได้นำทางพวกเราไปต่อ เข้าไปในส่วนด้านลึกของเมือง เพื่อที่จะไปแก้ปริศนาทั้งหมดนี้ เพื่อที่พวกเราจะออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัย เปิดประตูเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ได้เจอกับตราอันหนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่ มันดูน่าสงสัยมากฮะ แต่จอห์นบอกว่ามันเป็นกำแพง ซึ่งดูดีๆนะฮะ มองให้ทั่ว ดูยังไงมันก็ไม่เหมือนกำแพงเลยสักนิด มันเหมือนหินบางอย่างที่แกะสลักรูปตราไว้ให้เป็นหัวกะโหลก แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
อ่ะฮะ
ว้าวจะจบทางตรงนี้ว่ะ
ว่าว่าเถอะเรามาทำอะไรกันแน่วะตกลง
นั่นเนี่ย คนอยู่ที่นี่
ไม่ใช่เราจะซ่อมแค่ไฟไม่ใช่เหรอวะมาแรกๆอะ
โอ้ what
เอา
What
what oh
โอ้
shit
ยก้นแมงมุมโอ้
นั่นไงใช่โอ้ย
ใช่ครับ มันคือแมงมุมครับ ในๆมันก็เป็นแมงมุมแล้วเนี่ย ผมเลยอยากจะตั้งชื่อมันว่ามิเกลครับ หลังจากที่พวกเราตกลงไปแล้วเนี่ย พวกเราสี่คนก็ถูกแยกกันอีกแล้วครับ <sighs> ใช่แล้วฮะ ถูกแยกอีกรอบหนึ่งครับ แยกรอบนี้เนี่ย พวกเราทุกคนถูกส่งไปคนละจุดต่างคนต่างถูกส่งไปแบบสุ่ม แล้วพวกเราก็ต้องมาเจอซูเปอร์เขาวงกตอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ต้องมาหาต้องมาแก้ puzzle ต้องไปหาของใช่แล้วครับ ฟังผมดีๆ ต้องไปหาของอีกแล้ว เราต้องไปหาหัวกะโหลกเพื่อที่จะไปไว้บนบัลลังก์เพื่อที่จะเปิดประตูให้พวกเราไปต่อได้ ในระหว่างที่หาหากันไปเนี่ยมิเกลก็คอยมาป่วนพวกเราอยู่สม่ำเสมอ จนในสุดท้ายพวกเราหาจนครบหมดแล้ว พวกเราก็ได้เปิดประตูไปต่อ มันเป็นแท่น พอพวกเราเดินขึ้นไปบนแท่นปุ๊บพวกเราได้เจอจวนอยู่ตรงนั้นฮะใช่ฮะจวนแม่งอยู่ไว้อยู่แล้ว บนนั้นไม่รู้ว่าไปยังไงแต่แม่งอยู่ไว้แล้ว
ดูดูมันดิ ดูมันทำดิ
Father never was the same when he returned.
เดินลูดไปลูดมา
มึงจะรูดไปรูดมาทำเพื่ออะไรฮะ
อืม
โอ้ไปแดกบ
Due to his refusal,
ู บู
he and his family were
จวนมึงมันห่วย
cursed. Seeing the products of it
อืมอืมจ
บ
วน
throughout his journey here.
ู
มึงรู้ได้ไง
เออ keep your secret บู
You've not got much now.
และจอห์นก็พยายามอธิบายให้เราฟังว่าการที่จะแก้มนต์หรือแก้คำสาปอะไรพวกนี้มันต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งเราต้องใช้ตัวสังเวย มันจะมีมีดเล่มหนึ่งวางไว้ข้างๆแท่น ซึ่งให้คนเล่นอย่างพวกเราเลือกที่จะสังเวยตัวเอง หรือสังเวยหนึ่งในเพื่อนร่วมทีมของพวกเรา และพวกเราก็ได้คุยกันว่าใครจะเป็นคนสังเวย จนกระทั่งผมเนี่ยด้วยความที่รักเพื่อนมากๆฮะผมรักเพื่อนมากๆ แล้วผมก็เป็นห่วงเพื่อนทุกคนมากๆเลย ผมเลยขออาสาถือมีดครับผมผมจะเป็นคนแทงเพื่อนเอง พอผมถือมีดเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนที่ผ่านมาที่ว่าทุกคนจะจับมีดได้ พวกเราเลยได้โหวตกันว่าใครกันที่อยากจะสังเวย แล้วสรุปสุดท้ายแล้วได้สรุปออกมาอย่างเอกฉันท์ครับผมว่ามิงหรือคุณหนูจะเป็นคนขอสังเวย แต่หารู้หรือไม่ในระหว่างที่คุณหนูกำลังสั่งเสียคำสุดท้ายอยู่พล็อตก็ twist ฮะคดีพลิก
Man I wanna quit this job man
Send me home จวน Send me home
เฮ้ยอย่าบอกว่ากูต้องไปหามีดอีกอะกูไม่ไปแล้วนะจวน
นี่ไงมีดเฮ้ย
ไป
sacrifice yourself อ่ะ sacrifice player อ่ะ <laughs> ใครอยากใครอยากจะแบบว่า
เอา
เฮ้ยกูไซไหนว่า
มา
เอามาให้กูดูดิ
เอาไม่มีคนอื่นไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มีมีแต่มือ
มาคุณ
เอามาให้
โกไซแม่งอยากไป
หนูเอง คุณหนูอยากไป
มานี่ก็ซะก็ซะเป็นคนดูที่ดีมากเลยนะ
นี่คือสาเหตุที่โกไซแม่งใส่เสื้อไม่เหมือนคนอื่น
โอเค
แต่ก็ซะมีคำสั่งเสียไหม
แต่ไอ้นี่เป็น impostor มันต้องฆ่ามัน
คำสั่งเสียแล้วเหรอ
ก็ซะ อืมมีคำสั่งเสียอะไรสุดท้ายไหม
ฉันชอบนมนม
Shut the fuck up จวน
Shut the fuck up จวน ทำไมกดไซเปลี่ยนไปอ๋อโอเคกดไซมีกดไซพูดอะไรนะ
ไม่กดไฟ
ฉันชอบนมนม
เฮ้ยเรา sacrifice
ไม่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 
ลาก่อน
จวนไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวหยุดก่อน
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เอ้า
ไอ้พี่ตายแล้ว เฮ้ยกูยังปาโกได้
แม่ไม่น่าเลยจริงๆ นั่นแหละฮะ หลังจากนี้จวนก็ได้เปิดเผยตัวตนของตัวเองว่าตัวเองนั้นเป็นใคร แล้วก็หักหลังพวกเราทั้งหมด แล้วก็เดินออกไปจากมิติ เกมนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม รวมๆทั้งหมด หก chapter ฮะ ใครที่มาดูมาติดตามตั้งแต่ chapter หนึ่ง จน chapter ที่ หก นี่ ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆที่รับชมมาถึง chapter หก จนจบนะครับผม วันนี้ต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับ ว่าเสียงผมแปลกไปเพราะว่าพอดีติดหวัดนิดหน่อยนะฮะ เอาละฮะ รวมๆแล้วถ้าให้ผมมาแบ่งแต้มแล้วก็เกมนี้ค่อนข้างทำมาได้ดีสนุกฮะ ผมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนจะสนุกกว่าเนาะ เอาละฮะ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ ก็คือขึ้นเพลงขึ้นมาแล้วก็ end credit ผมขอขอบคุณคนดูทุกคนที่ดูจนจบแล้วก็เพื่อนๆที่เล่นกับผมจนจบอีกครั้ง ขอขอบพระคุณมากๆครับผม ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจต่อๆไปด้วยกันนะครับ เราไปดู end credit กันดีกว่า
พี่แดง
โอ้เฮีย ผมมาที่นี่เสร็จเอ้าพี่แดงนี่หว่าไอ้เฮียนี่มันพี่แดง อ๋อไอ้นี่เหรอพี่แดง
อ๋อไอ้นี่เหรอที่มึงเจออ่ะเพื่อน
เออนี่แหละเออส่วนไอ้นี่อะไรอ๋อ
เนี่ยไอตัวเหี้ยเนี่ยกระทืบ
พี่แดง
ไอ้นี่มัน
กูอะ
หน้าเละมากเลย
กุจิจังกุจิจัง
คุณจีจังเหรอ
กับไอ้เนี่ยที่กูเจอ เหมือนเอส
เออไอเหี้ยเนี่ย
ซี พี เลย ซ้ายก่อนนี่ไงไอ้หมูไอ้หมูเฮีย
หมูเฮียไอหมูสับ
เอ้ยแล้วก็เหล่าซอมบี้คนแก่ทั้งหลาย เฮ้ยไอ้นี่มัน วอลเกอร์
วอลเกอร์
วอลเกอร์ นี่ไงพีเค
นี่พี่เค
ควาดว่าเขียวพวกกูไปไอ้สัสขนาดมีอยู่มีอยู่กว่าซ้าย
ไอ้ปอ
ไหนเป็นอ่ะ
มันไม่มีวะ
ไอ้เห็นไหมมันไม่ใช่ยุงมันคือไอ้ปอ
ไหน ไม่มี ไอปอไอปอ
ไอ้หมาเฮียนี่ไงปริง
เฮ้ยนี่ไงปิง
หมาเฮีย อ้อยปริงอยู่นี่นี่ว่ะ
ไอ้เหี้ย ทำไมตัวนี้ตัวเล็กจังวะทำไมแม่งตัวที่มึงไปเจอมันเริ่มเลยวะ
เออ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังไอ้ไอ้นี่หนวดหมึก
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ไง
บิ๊กบิ๊กถือ
ไอ้เลโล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 อ่ะ
หนวดหมึกหนวดหมึก
พวกกูยังไม่เคยตายกับไอ้ตัวนี้เลย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเอา
นี่มันเหมือนท่าดิโอเลยว่ะเมื่อกี้
<laughs>
อ่าตัวสุดท้าย
แล้วก็
ตัวที่น่าเบื่อที่สุดในเกมนี้
ไอ้โง่
ไอ้มุม ไอ้นี่ไอ้นี่
บอมโจนกิน
มิเกล เฮ้ยไอ้นี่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  อย่าลืมไอ้นี่ด้วย
ใช่ใช่ มีมีมี
โอ้ไอเฮียนักเหมืองที่ฆ่ากูไปกูถามมึงว่ามึงคนหรือผีมึงไม่ตอบกูวะไอ้สัส
อ่าพี่เหมือง
สรุปมึงคนหรือผี
เดี๋ยว กูจะ